สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้โดยคลิปนี้มาใหม่ล่าสุดนะครับอุ๊ยรอเรือ <laughs> มาใหม่ล่าสุดครับอัปเดตวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปรโมชั่นมาตอนเช้านะครับผมได้รับข้อมูลมาตอนเช้าแล้วก็เพิ่งมาอัดในตอนบ่ายนะครับอัดลง TikTok ไปรอบนึงแล้วนะครับอันนี้อัดลง YouTube อีกครั้งหนึ่ง กับแพ็กเกจสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่และคนที่เป็นซิมเก่านะครับอันนี้ได้ทั้งใหม่และเก่าเลยครับลูกค้าที่เป็นเบอร์ใหม่หรือจะเป็นเบอร์เก่าเก่าบางเบอร์เนี่ยสามารถที่จะกดสมัครได้นะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กดสมัครได้อ่าเดี๋ยวลูกค้าเบอร์เก่าผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะต้องทำยังไงส่วนคนที่เป็นเบอร์ใหม่สดๆเนี่ยก็สามารถที่จะกดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าห้าแปดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกได้เลยนะครับเป็นเน็ตแถมโทรฟรีสามสิบเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วการโทรฟรีก็เหมือนเดิมครับโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีถ้าเกินสิบห้านาทีส่วนที่เกินนาทีละหนึ่งบาทรวมภาษีแล้วนะครับสองร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบวันนี้รวมภาษีแล้วเช่นกันครับ เบอร์ที่เปิดมาใหม่นั้นจะต้องเป็นเบอร์ที่ไม่เกินเจ็ดวันนะครับถ้าเกินเจ็ดวันมาแล้วสมัครไม่ได้แล้วก็เบอร์ที่ซื้อมาใหม่นั้นจะต้องเป็นเบอร์ที่ซื้อจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปครับร้านขายซิมทั่วๆไปร้านขายมือถือทั่วๆไป นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็น ซิมที่ซื้อจากในเซเว่นสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับเซเว่นกับร้านลูกตู้เนี่ยเขาอยู่ในคนละกลุ่มกันนะครับรหัสนี้เป็นรหัสสำหรับกลุ่มร้านลูกตู้นะครับก็คุณผู้ชมทำความเข้าใจนิดนึงนะครับแล้วก็ซิมที่สามารถสมัครได้ก็ทุกๆซิมยกเว้นซิม Happy Call กับซิมทัวริส Happy Call กับซิมทัวริสไม่สามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับซิม Happy Net สมัครได้ซิมพม่าสมัครได้ซิมกัมพูชาสมัครได้หรือซิมอื่นๆที่เป็นของ ดี แท็ก นะครับสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ แล้วก็เงื่อนไขของเขาก็คือว่าห้ามเอามาปล่อยโหลดบิตเยอะๆนะครับเดี๋ยวความเร็วของเราจะลดลง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเราโหลดบิตสักประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาปล่อยอ่าปล่อยโหลดบิตกันทั้งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวความเร็วเราจะลดลงแน่นอนครับ หรือคุณผู้ชมจะเอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมใส่ในเครื่องและปล่อย hotspot ให้กับเพื่อนๆใส่ใน Wi-Fi พกพาอะไรเงี้ยสามารถที่จะกระทำได้นะครับ อ่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วย้ำกันหลายๆรอบนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านถามมาบอกเอ่อถามถามซ้ำมาอีกครั้งหนึ่งว่าเน็ตแบบไม่อั้นไหมเน็ตแบบไม่ลดความเร็วไหมเน็ตแบบอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องอธิบายหลายๆครั้งเพราะว่าไม่แน่ใจว่าท่านท่านดูคลิปจบหรือไม่ ท่านต้องดูคลิปให้จบนะครับเพราะว่าบางทีเผื่อว่าบางทีมีนึกอะไรได้ตอนตอนท้ายๆของคลิปน่ะ ท่านก็จะได้ทราบข้อมูลนะครับ อันนี้คือคนที่เป็นเบอร์ใหม่นะครับ อันนี้คือคนที่เป็นเบอร์ใหม่ ส่วนคนที่เป็นเบอร์เก่าครับ เบอร์เก่าเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องติดต่อกับร้านค้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่าร้านค้าเขาจะมีแอป ดี แท็ก One ในการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ให้กับลูกค้า คนที่เป็นเบอร์เก่าไม่เกิน สาม ปี ไม่เกิน สี่ ปี สามารถที่จะกดอ่าสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ แต่ต้องติดต่อร้านค้าเท่านั้นสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่านะครับ แล้วก็ร้านค้าเขาจะคิดค่าบริการเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ แล้วแต่ว่าทางร้านเขาจะคิดเพิ่มกี่บาท หรือไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ทางร้านเขาจะคิดค่าบริการเพิ่มสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเบอร์เก่านะครับ เบอร์เก่าสามารถที่จะสมัครได้ครับ แต่จะต้องติดต่อกับร้านค้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็ร้านค้าจะต้องเป็นร้านค้าที่ใช้แอปของ ดี แท็ก One ในการกดสมัครแพ็กเกจให้กับลูกค้านะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็มันก็จะเหมือนเหมือนกับโปรโมชั่นทั่วๆไปนะครับ ดี แท็ก ตอนนี้ ดี แท็ก ออกมาเป็นค่ายแรกนะครับ ที่เป็น สามสิบ เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ก่อนหน้านั้นน่ะก็จะมีเป็นเน็ตอย่างเดียว สามสิบ เมกเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ถ้าจะเอาโทรฟรีก็ต้องบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท ก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ณวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดี แท็ก เขาได้ออกโปรโมชั่นแพ็กเกจ สามสิบ เมกไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่ลดความเร็ว แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายมาให้เราด้วย ในราคา สองร้อยหกสิบห้า บาท สามสิบ วัน ต่อแพ็กเกจหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติ อีกอีก ห้ารอบ ต่ออายุอัตโนมัติอีก ห้า รอบ รวมรอบปัจจุบันก็เป็น หก รอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้ร้านเขาสมัครให้ทุกเดือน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  เราก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปที่ร้านครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นหายไปเลยคือท่านเติมเงินเข้าไปเองอ่ะ และให้มันต่ออัตโนมัติอ่ะ มันก็จะอยู่ หก รอบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปที่ร้านทุกๆเดือน อ่าระบบมันก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเราทำความเข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนอื่นๆไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆไม่มีอะไรแล้วก็ ขอให้ทุกๆท่าน มีความสุข มีความสนุกกับการใช้งานเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว สามสิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อยหกสิบห้า บาท สามสิบ วันจาก ดี แท็ก ในระบบเติมเงินกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นอะไรที่อัปเดตใหม่ๆด่วนๆ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดติดตามช่องช่องนี้เอาไว้แล้วท่านจะไม่พลาดโปรโมชั่นที่มาใหม่ๆกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ